สวัสดีครับพบพ้อกับผมอีกแล้วครับชีวิตมันบ้านสมานดาวคะนองครับ มื้อนี้นะครับมาร่วมร่วมบุญสังฆทานครับ มหกรรมโรงทานครับ อยู่วัดบ้านนาหนองทุ่งครับมื้อนี้จะพาไปเบิงไปส้ม บรรยากาศในงานโรงทานคือเก่าครับผมอยู่วัดบ้านนาหนองทุ่งครับมื้อนี้
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไปส้มบรรยากาศในงานบุญสังฆทานเลยเลยครับ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
บ่แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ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  สุดยอดสุดยอด
เอาแล้วเอาแล้ว ยายพ่นเพิ่นคือไปใส่ก็บ่เห็นบ่
ครับยังมาเนี่ยหมาอยู่เลย
งัว
ยังงามกินไม่ยังให้กินน้ำเลยไม่ไปไหน
คนหลายๆพี่น้อง ข้าวโพดบานหมอใหญ่นี่ โอ้ยแต่พักใหญ่เนาะ อืม เอามาขายไว้ มีแต่ผักใหญ่ๆ ข้าวโพดบาน
ในวัดเฮามาประเคน รับประเคนอาหารในเด้อรับประเคนพระเขาเนี่ย อ่าหลวงปู่เฮาอยู่ไสเนาะ อ่าเด้อนิมนต์มาเอาบุญ ครูบาอาจารย์มาหลวงพ่อ
ยังแจกบ่นี่
หลวงพ่อพระผู้ สถานีหลวงพ่อ เกษตรพิโสพล
อ๋อ นี่ก็คือแจกคือกันพี่น้อง
ผู้
อ่ะ แจกเป็นแจก
ยังไงจำบ่ผิด วันนี้ ตอนนี้ก็สัญญาณระฆังแล้ว กับ กับอาราธนานิมนต์นะครับพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระอยู่ทางศาลา การเปลี่ยน นิมนต์ อยู่ทางพี่มีอยู่สิบผ้าหน่อยสิบผ้านางได้อยู่ผ้าละสี่ลูกหรือผ้าละสองลูก สามารถ นั่ง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ร้อย ปัจจัยแปดร้อยสิบบาทนะครับ คณะ บ้านม่วงเข่านะครับบรรลุมา ยังเอาที่ของกลุ่มไปข้างใน กลุ่มว่าเขาข้างในเลย ยังยังเขามา ไม่ได้ ถูกไม่มาตอนนี้ อยู่กัน
เลี้ยง
ตลาดการเรียน ตอนนี้
เออเบิดเบิดพอดี
แสดงความ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ